จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าเทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะแต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของหุ้นสามรัฐที่เราให้ไป วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เนาะว่าผลออกตัวใด ก็มาเบิ่งผลหุ้นแรกก่อนเนาะจากของหุ้นอังกฤษเฮาก็ให้ไปฟันสองวิ่งรูดสามกับสองผลที่ออกมาบนออกหนึ่งห้าเก้า ล่างออกสี่สามจ้ะ เฮาก็เข้า ล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูด สามเนาะจ้ะก็ออกสี่สาม เป็นจังไดแน่เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะ ได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเฮาก็เข้าล่างกันไป ก็เบิ่ง ผลหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลหุ้นเยอรมันว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะสำหรับหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปฟันหก วิ่งรูดเจ็ดกับหกผลที่ออกมาบนออกสามเก้าเจ็ดล่างออกหนึ่งห้าจ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูดเจ็ดก็ออกเก้าเจ็ดแล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวร่องเจาะสองตัวเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะจ้ะ เฮาก็แตกบนกันไปเขาเป็นตัวร่องเจาะเนาะจ้ะเนาะเป็นจังไดแน่เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะแล้วไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ กะเบิ่งผลหุ้นเยอรมันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลหุ้นรัสเซียว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับผลหุ้นรัสเซียเนาะ เฮาก็ให้ไปฟันแปดวิ่งรูดเก้ากับแปด ผลที่ออกมาบนออก สี่ศูนย์ศูนย์ล่างออกสามศูนย์จ้ะสำหรับหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะเนาะเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยนะจ๊ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษกันก่อนเนาะจ้ะสำหรับหุ้นอังกฤษก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นสองกับเด่นสามไปเบิ่งฟันวิ่งรูดจ้ะก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสองวิ่งรูดก็ให้สามกับสองไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปดจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใจแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันว่ามีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นเยอรมันก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นแปดกับเด่นเก้า ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันแปด วิ่งรูดก็ให้เก้ากับแปดไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใจแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นเยอรมันไปแล้วเนาะจ้ะกลับไปตามต่อด้วยเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซียจ้ะกลับไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะ เฮาก็ให้เด่นสองกับเด่นสามไปเบิ่งฟันวิ่งรูดจ้ะก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสองวิ่งรูดก็ให้สามกับสองไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้าจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใจแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดเนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์กันไปแล้วเนาะจ้ะ เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใด เฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า